สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Roblox Island กันอีกแล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้ครับ มีเรื่องให้เรามาปวดหัวกันอีกแล้วนะครับ กับอัปเดตใหม่ล่าสุดอันนี้นะครับ จะต้องบอกว่าอัปเดตดีก็ดีนะครับ แต่ว่าจะบอกว่าอัปเดตแล้วงงนะครับ ก็งงแน่ๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับมีระบบอะไรมาใหม่ไปติดตามชมกันเลยครับเอาละครับจะสังเกตว่าตอนนี้ผมเอาอาวุธมาวางไว้เต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าวันนี้นะครับมีการอัปเดตระบบการต่อสู้ใหม่นะครับ โอ้โห my god เหมือนยกเครื่องใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ โดยที่เขาเอาระบบนี้เข้ามานะครับ ระบบการแพ้ทางครับผม Monster นะครับจะแพ้ทางและก็ชนะทางอาวุธบางอย่างด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยเอาระบบนี้เข้ามาครับ เพื่อให้เรา เลือกใช้อาวุธให้เหมาะสมกับสถานการณ์นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้อาวุธที่เรามีทั้งหมดนะครับ ก็จะมี 2 ประเภทด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือ อาวุธตีระยะประชิดนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่า physical damage นั่นเองนะครับ physical damage เนี่ยก็คืออาวุธที่ตีแล้วก็โจมตีแล้วก็ได้รับความเสียหาย ทางกายภาพนั่นเองนะครับ กับอาวุธชนิดที่2นะครับ ก็คืออาวุธที่โจมตีแล้วได้รับความเสียหายทางด้านเวทมนต์นะครับ ตอนนี้เรามีอาวุธอยู่ 2 แบบเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีระบบกายภาพกับระบบเวทมนต์เพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งกายภาพก็จะแบ่งออกเป็น3อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือ slash นะครับ slash เนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับการฟันนะครับ นี่ฟันลงไปตรงๆนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นแบบพวกดาบอะไรพวกนี้นะ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือการทุบนะครับ การทุบก็น่าจะเป็นค้อนนะครับ นี่ การทุบก็คือการจู่โจมนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ piercing นะครับ piercing ก็คือการเจาะทะลวง เจาะทะลุเจาะเกาะอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามีอาวุธชนิดไหนที่เป็น piercing หรือว่าเป็นการ slash หรือจะเป็นการจู่โจมนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาหาดูกันอีกทีนะ ในอัปเดตเขาบอกว่าอาวุธบางอย่างนะครับที่เป็นอาวุธโจมตีกายภาพเนี่ยสามารถที่จะโจมตีกายภาพด้วยและก็ใช้เวทมนต์ด้วยนะครับในอันเดียวกันด้วยนะ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าอันไหนมีอันไหนบ้างนะครับเพราะว่าเราเพิ่งเข้ามาในอัปเดตเมื่อกี้ใช่ไหมฮะแล้วก็ตอนนี้นะครับเขาเพิ่มระบบเกี่ยวกับการแพ้ทางเข้ามาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมสมมุติตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเราเอาไฟเนี่ยไปตีใส่น้ำนะครับ ไฟไปตีใส่น้ำมันก็ดับใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำเนี่ยครับจะป้องกันไฟได้นะครับถ้าเราเอาน้ำไปตีใส่ไฟครับมันก็ทำให้ไฟดับใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นน้ำชนะไฟนะครับพอน้ำชนะไฟครับ ตัวที่เป็นไฟนะครับที่โดนน้ำตีเนี่ยจะโดน damage เพิ่มขึ้น 25% นะครับ ส่วนตัวที่เป็นน้ำนะครับที่โดนไฟตีเนี่ยจะป้องกัน damage เพิ่มขึ้น 25% เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าลด damage เรา 25% นั่นเองนะครับ ฟังแล้วก็ยังงงๆอยู่ใช่ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะครับอ่ะถ้างั้นเนี่ยเราไปดูที่นี่ครับเขามีเพิ่มช่องมาใหม่นะครับนั่นก็คือ Combat Catalog นะครับกดเข้าไปได้ดูได้เลยนะครับนี่ว่า monster ตัวไหนที่เรากำลังจะไปตีนะครับอ่ะเราไปดูเลยนะครับนี่เห็นปะ นี่ครับมันก็จะมี การแพ้ทางกันเกิดขึ้นนะครับนี่ monster นี่ถ้าเราใช้ physical เนี่ยเขาแพ้อะไรครับเขาแพ้การทุบนะครับแพ้ striking นะครับ แล้วถ้าเราใช้ magic เนี่ยเราจะต้องใช้แบบ นี่ครับเวทดินนะครับหรือว่า Inferno นะ อันนี้ก็คือชื่อของ Enemy นะครับศัตรูของเราทั้งหลายแหล่นะครับเราสามารถที่เข้ามาดูได้นะครับ แล้วเราก็ดู resistance นะครับเขาป้องกันอะไรได้นี่เห็นปะ เขาป้องกัน piercing ได้ครับเขาป้องกันการเจาะทะลุนะครับก็คือเกราะเขาแบบแข็งมากนะครับแล้วก็ป้องกันดาบนะครับก็คือถ้าเราเอาดาบไปตีเขาเนี่ยก็จะเบานะครับผมส่วน magic เนี่ยเขาป้องกันธาตุดินนะครับแล้วก็ธาตุ Inferno นะครับก็คือธาตุแบบพวกของไฟอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ weakness นะครับอันนี้ก็คือเขาจะแพ้ striking นะครับก็คือน่าจะเป็นค้อนทุบนะครับผมอ่ะ เนี่ยป่ะครับ magic ที่เขาแพ้คือ storm นะครับกับน้ำนะ storm ก็คือพายุนะครับแล้วก็น้ำนะครับผม hydro นะอ่ะถ้างั้นเรามาดูพวกอาวุธกันบ้างนะครับว่าอาวุธของเราเนี่ย อันไหนนะมันเป็นอะไรกันบ้างนี่เห็นป่ะครับ Weapon Stat นะครับนี่ค้อนนี่เห็นป่ะครับเป็น striking นะครับก็คือทุบนั่นเองนะครับเอาไว้ทุบนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับโล่นี้ก็เอาไว้ทุบเหมือนกันนะ เห็นป่ะพอมาที่ดาบมันจะเป็น slashing นะครับก็คือการฟันเองนะครับนี่เห็นไหม เป็นอันนี้ถ้าเป็น อันนี้ก็จะเป็น striking นะครับเนี่ยป่ะอันนี้เป็น slashing นะครับ นี่ครับอาวุธที่มีทั้ง strike ทั้งเวทด้วยครับเป็น magic inferno นะครับก็คือค้อนไฟนะครับนี่เป็นไงค้อนไฟเป็น striking นะครับแล้วก็เป็น inferno ด้วยนะครับนี่เราสามารถที่จะเอาไปทุบตัวที่แพ้ inferno ได้นะครับ แต่เราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าตัวที่แพ้ inferno เนี่ย มันแพ้ striking หรือเปล่านะครับถ้ามันไม่แพ้ striking เอา inferno ไปทุบมันก็อาจจะแบบว่าบวกลบคูณหารกันดีๆแล้วกันนะครับ นี่ขวานก็เป็น slashing เหมือนกันนะครับ เท่าที่ดูตอนนี้ยังไม่มี piercing เลยนะครับไม่มีเลยนะสักอันเดียว อ่ะอันนี้เป็นเกี่ยวกับเวทมนต์นะครับเวทมนต์ก็จะมี Ruby Staff นะครับ Ruby Staff เนี่ยเป็นไร้ธาตุนะครับนี่นะครับ Ethereal นะครับไร้ธาตุนะครับเป็นประเภท Staff นะครับ นี้เป็น ของ Slime Queen นะครับ Slime Queen Scepter เนี่ยเป็นธาตุดินนะครับ คาถาก็ซิล่าเป็นธาตุดินเหมือนกันครับ อันนี้เป็นธาตุพายุนะครับนี่เป็น staff เป็น lightning นะครับ เป็นพายุ storm Spellbook นะครับจะเป็นธาตุไฟ Tidal Spellbook เป็นธาตุน้ำครับผมส่วน Spirit Spellbook เป็นธาตุว่างเปล่าครับธาตุว่างเปล่าธาตุ void นะครับ อ่ะแล้วก็สามารถไปเลือกดูได้นะครับว่าตัวที่เรากำลังจะไปตีเนี่ยมันแพ้ธาตุอะไรนั่นเองนะครับ อ่ะและอีกอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับ นี่เป็นไงการถือธนูครับ ได้ปรับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ท่าทางของการถือธนูจะเท่ขึ้นนะครับแล้วก็เวลายิง นี่ครับมีการยางงางยาง <laughs> มีการง้างยิงแล้วนะครับ นี่เอ้ยโอ้ นี่ครับง้างยิงได้แล้วนะครับ อย่างเท่ นะครับตอนแรกเนี่ยมันจะไม่มีง้างยิงนะครับมันจะยิงแบบว่า ยิงแปลกๆนะแล้วธนูเนี่ยเขา rework มาเยอะมากนะครับเขา rework เรื่องนี้ด้วยนะครับสมมุติว่าเรายิงระยะใกล้นะครับเดี๋ยวลองขี่ม้าดูดิว่าถ้ายิงเป็นไง ถ้าถือธนูก็ยังเท่อยู่นะครับ ถ้ายิงก็เท่อยู่นะครับ เขาบอกว่าถ้าเรายิงธนูไกลๆอะครับ มันจะลด damage ด้วยนะสมมุติว่าเรายิงใกล้ๆแบบนี้ครับมันจะยิงแรงมากสมมติว่ายิงจากนี่ไปนู่นนะครับมันจะลด damage ลงด้วยนะครับ damage ที่เราทำได้นะแล้วก็ตอนนี้นะครับลูกธนูเนี่ยมีมาใหม่แล้วนะครับแล้วก็ใช้เฉพาะด้วยนะครับธนูแต่ละแบบไม่เหมือนกันเพราะเดี๋ยวเราไปดูที่ Anvil กันหน่อยครับในส่วนของธนูนะครับมันจะมีธนูใหม่เกิดขึ้นนะครับ2ธนูด้วยกันนะครับก็คือ Iron Shortbow นะครับกับ Golden Shortbow นะครับก็คือเราจะต้องใช้ลูกธนูให้เหมาะสมนั่นก็คือใช้ลูกธนู Short Stone Arrow นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้ อันนี้อย่างเช่นอันนี้นะครับเราจะต้องใช้ลูกธนูของ Longbow นะครับก็คือใช้ลูกธนูยาวนะครับจะมี ลูกธนูสั้นกับลูกธนูยาวนะครับต้องใช้ให้เหมาะสมนะครับกับประสิทธิภาพการใช้งานด้วยนะครับผมแล้วก็มีการ rework ยิ่งใหญ่มากมายนะครับเกี่ยวกับ damage ของ item ต่างๆนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นอันนี้ครับ อันนี้เนี่ยจะต้องบอกว่าตอนนี้แรงมากนะครับน่าจะเป็นของ rare แล้วนะครับเพราะว่า ปกติเนี่ยมันช็อตทีละ2ต่อวินาทีใช่ไหมครับตอนนี้มันกลายเป็นช็อตทีละ8แล้วนะครับต่อวินาทีก็คือความเสียหายมันค่อนข้างรุนแรงมากนะครับ ในขณะที่พวก Spell Book Tidal Spell Book Ruby Staff นะครับ Godzilla Staff Spirit Spell Book หรือว่า Slime Queen เอง เวททั้งหมดเลยนะครับที่เป็นเวทนะครับถูก nerf หมดเลยนะครับก็คือลด damage ลงมาเยอะมากๆทุกชิ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่ ในการอัปเดตนี้นะครับที่ว่าน่าจะแพงก็คือไอ้คาถานี้นี่เองนะครับ โหแรงขึ้นเยอะมากครับผมแล้วเขาก็บอกมาในอัปเดตหน้าๆนะเขาบอกว่าจะเพิ่มลูกธนูนะครับน่าจะเป็นลูกธนูธาตุนะถ้าเดาไม่ผิดนะครับได้เป็นลูกธนูธาตุนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนลูกธนูได้ตามความต้องการอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าคือยังไง แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วนะครับแล้วก็เขาจะบอกว่าเขาจะปรับเปลี่ยนโมเดลอาวุธด้วยนะครับ รูปลักษณ์ต่างๆของอาวุธที่เราใช้นะครับ แล้วก็ระบบการประดิษฐ์นะครับการประดิษฐ์อันใหม่ที่มาไม่ถึงโต๊ะ craft tier 5หรือเปล่าวะเช็คดิ <laughs> เช็คดิมีอัปเดตหรือเปล่าไม่มีนะครับมีอัปเกรดไหมไม่มีนะครับ หรือว่าโต๊ะ craft tier 5ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับต้องรอดูนะครับ เขาบอกว่าการอัปเดตนี้เนี่ยครับเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยเน้นใช้อาวุธนะครับให้ถูก ที่นะครับก็คือใช้อาวุธอื่นบ้างนะครับ เห็นใช้กันแค่ไม่กี่อาวุธนะครับเขาก็เลยแบบว่าอยากจะปรับให้เราใช้อาวุธแบบหลากหลายมากขึ้นนะครับแล้วก็ อาวุธบางอย่างนะครับที่แบบว่าเราไม่ค่อยซื้อไม่ค่อยหากันนะครับ ก็อาจจะต้องหามาใช้บ้างแล้วนะครับตอนนี้นะ แล้วก็ตอนนี้นะครับเขาบอกว่ามีระบบใหม่นะครับสมมติว่า เราถือ ไอเทมนี้นะครับอันนี้ใช้ได้ใน PC เท่านั้นนะ สมมุติว่าเราถือไอเทมเวทนะครับหรือว่าธนูก็ตามเนี่ย ถ้าเรายิงเวทไปนะครับมันจะ ยิงไปตาม direction ของเมาส์เรานะครับ ก็ไม่เห็นมันจะยิงไปตาม direction ยังไงเลย อ๋อนี่เหรอ อ๋อนี่เหรอครับยิงไปตาม direction ของเมาส์อะครับ เฮ้ยจริงว่ะ แต่ต้องชาร์จนะ ถ้ายิงธรรมดามันยิงตรงว่ะ เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะครับ เนี่ยมันไปตาม direction ของเมาส์เราจริงๆด้วยครับ เนี่ยผมว่ายิงไอ้ผีเสื้อนี่ได้ไหม ไม่ได้เหรอ อ๋อถ้าชาร์จนิดนึงได้อยู่ครับเนี่ยชาร์จนิดนึงอะ ยิงไอ้นี่ได้ไหมยิงดีวี ได้อยู่เนี่ยเห็นปะ เฮ้ยมันยิงไปตาม direction ของเมาส์จริงด้วยครับ แต่อาจจะยังไม่แม่นยำนะเดี๋ยวเราไปลอง คาถา scepter ที่เขา buff มาหน่อยแล้วกันนะครับถ้าเราจะไปลองอะไรเราก็ต้องมาดูที่ combat ก่อนใช่ไหมครับนี่เขาบอกว่าไอ้เจ้าพวก แมงป่องต่างๆนานานะครับเขาแพ้ storm นะ แพ้ storm นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีของ storm อยู่เนาะนี่ก็คือไอ้คาถาช็อตอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องไปที่ ทะเลทรายเรามาดูคาถานี้นะครับ damage 8นะเป็น storm นะครับแสดงว่าถ้ามันแพ้ storm เนี่ยผมจะต้องยิงมากกว่า damage 8ลองช็อตดูครับ เฮ้ย39โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เกินไป อุ้ย เกินไปครับ แรงมาก แรงมากเลย โหนี่แรงเกินครับแรงเกินไปนะ โหแรงจัดๆเลยครับก็คือถ้าเกิดว่ามันแพ้ทางเนี่ย มันจะแรงมากครับ โอ้โห โหดเกินโหดเกินถ้าสมมุติว่าเราแบบ เราแพ้ทางมันนะถ้าเราแพ้ทางมันหน่อยดูดิ แมงป่องพวกนี้ถ้าเราแพ้ทางมัน ธาตุดินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอา magic อันนี้เป็นธาตุดินนะครับนี่ Slime Queen นะ damage 40มันต้องเบา ถ้าเป็นอันเนี้ย135 136มันเบากว่าเดิมนะครับมันเบากว่าเดิมนะเพราะว่า มันชนะทางเอ้ยมันชนะทางเรานะเพราะว่าเราเนี่ยมันเป็นแบบว่า คาถาดินนะครับมันแพ้เอ้ยมันชนะดินนะครับ เออว่ะ นี่ขนาดชาร์จนะเนี่ย โอ้นี่ทั้งโดน nerf นะอุ้ยขนาดโดน nerf มันยังตีแรงขนาดนี้เลยเหรอไอ้คาถา Slime Queen เนี่ย แรงเกินนะครับแต่อันนี้โอ้โหอันนี้แรงแรงจัดๆนะครับจาก2เป็น39อ่ะ เฮ้ยแรงเวอร์อะ แรงเวอร์วังอลังการนะผมบอกเลย ผมไม่เคยฆ่าแมงป่องไวขนาดเนี้ย แล้วถ้าผมใช้Tidal Spellbook นะ Tidal Spellbook มันเป็นสมุด hydro นะครับก็คือสมุดน้ำนั่นเองนะเดี๋ยวเราต้องลองไปดูว่า คือแมงป่องมันแพ้น้ำเหมือนกันนะครับ โอ้200เลยเห็นปะ หุย2ทีแตกอ่ะ คือแรงกว่านั่นอีกแรงกว่าอะไรนะ คาถา Slime Queen เนี่ยครับดูดิ ฮะ เฮ้ยแรงกว่าเยอะเลย แรงกว่าเยอะเลยนะครับ ทีนี้เราจะไปฆ่าบอสตัวไหนเราก็ต้องดูแล้วแหละว่ามัน แพ้ทางตัวอะไรบ้างเอ้ยมันแพ้ทางอาวุธอะไรบ้างครับ เฮ้ยมันแรงจัดเลยบอกเลย แรงจัดเลยครับถ้าเราใช้อาวุธให้ถูกทางนะ อ่ะแมงป่องนะครับแพ้ อาวุธอะไรอาวุธ เกี่ยวกับ striking นะครับ melee striking แล้วแบบมีน้ำด้วยมีปะ ไม่มีนะครับ ไม่มี magic น้ำด้วยนะมีแต่ striking ธรรมดานะ ถ้าเราค้อนธรรมดาตี แต่มันไม่แพ้ไฟอะดิ Inferno อ่ะ ก็คือแมงป่องมัน Inferno นะครับ ใช่ปะแมงป่องมัน resistant Inferno เนี่ยครับ มัน resistant Inferno เพราะฉะนั้นต้องเอา striking ธรรมดาตีมันครับ ผมเอาค้อน diamond ตีแล้วนะครับเพราะถ้าเป็นค้อน diamond เนี่ย มันก็จะแรงขึ้นใช่ไหม77 damage ครับ แพ้ striking ก็ถือว่าแรงขึ้นเยอะมากเลยนะ ดู damage ค้อนดิ เนี่ย32เป็น77เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวถูก เนี่ย57 77ครับ เออ หุ้ยแรงขึ้นเยอะแบบ เยอะเวอร์วังลังการ <laughs> แรงขึ้นเยอะเวอร์วังแล้ว อันนี้ผมชอบมากครับ อันนี้แบบโอ้โห อันนี้โกง โกง โกงจัดๆเลยอะโอ้โหคทาช็อตนี่แบบคือโกงจัดๆจริงๆ ไอ้ Aquamarine Sword เนี่ย มันน่าจะเป็นน้ำนะ มันน่าจะเป็น magical น้ำนะครับทำไมมันถึงว่าเป็น non ก็ไม่รู้นะ เนี่ย อันนี้เป็น Frost Sword นะครับ น่าจะเป็น magical น้ำนะ หรือว่ารออัปเดตหน้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ที่มีไฟติดก็มีแค่อันนี้อันเดียวนะครับ ก็คือใช้ได้ 2 อย่างนะ ทั้ง Strike ทั้ง Inferno นะครับ ตัวที่แพ้ Strike กับ Inferno พร้อมกันน่าจะเป็นปูนะครับ โอ้โห แล้วบอสบาร์แพ้ Storm โอ้โห แพ้ Storm ด้วย โอ้โห หนักแล้วบอกเลย ปูนี่มันโดนหนักๆเลยครับปูเนี่ย แพ้ Strike กับ Inferno พร้อมกันนะ สมมุติว่า Strike กับ Inferno พร้อมกันมันจะโดนแรงแค่ไหนครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะตอนนี้เรามาที่เกาะ pirate นะครับ แล้วเราก็เอาค้อนที่มันมีทั้ง Strike ทั้ง Inferno นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าปูมันแพ้นะ ใช่บอกว่าปูมันแพ้หรือมันป้องกันวะดูกันนะ weakness นะครับ Strike กับ Inferno นะครับ ปูนี่ยังโดน นี่เราเจอปูแล้วนี่ครับ ลองดูนะว่าสองที สองทีแตกเลยปู หุยโจมตีทีละ130เลยเหรอ อ๋อ96ครับ หุยมันแรงมากอะแรงมากนะครับ เนี่ยทีเดียวเกือบตายนะ เดี๋ยวลองดูไอ้เจ้าไอ้ตัวนั้นน่ะ ตัวนี้มันแพ้ Void นะ weakness Inferno Piercing อะ สมมุติเราตีนี่96กับ134อะลองตีนี้ตัวนี้มันไม่แพ้อะไรนะครับ60กว่าเห็นปะคีมา96เนี่ย62นะครับโหแล้วไปตีปูอ่ะ แล้วไปตีปูอ่ะเมื่อกี้เนี่ย62นะ เนี่ยตีปู96กับ100กว่า บวกขึ้นมาเยอะมากฮะ โอเคครับน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับตอนนี้นะแล้วก็ระบบการยิงธนู คือตอนนี้ผมไม่น่าจะยิงธนูได้หรือเปล่า เนี่ยของผมมันเป็น short arrow อ่ะที่เขาให้มา ผมต้องใช้เป็น long arrow นะครับถึงจะใช้ไอ้ ธนูนี้ยิงได้นะ ผมทำลูกธนูมา400ดอกนะครับเป็นธนูยาวนะ ซึ่งจะใช้กับอันนี้ได้นะครับ เสร็จทีนี้เราก็มาดูที่ combat นี่แล้วก็มาดูที่ อาวุธนะครับ จะเป็น longbow charge rate 1วิ ไม่มี ธาตุอะไรเนาะ มันไม่มีธาตุอะไรบอกนะ อ๋อนี่ piercing อ่ะ piercing เจอแล้ว piercing อ๋อ piercing มันมาจากธนูนี่เองครับเจาะเกราะนะ piercing นะครับ ตัวที่แพ้ piercing อ่ะ ไอตัวนี้จะกันธนูนะไอพวกแมงมุมไอแมงป่องแมงมุมอะไรวะแมงป่องนะครับกันธนูนะ เราต้องเอาตัวที่มัน weakness piercing เนี่ย ปูอีกแล้วเหรอ เนี่ยไอตัวเนี้ยมัน weakness piercing นะครับ ก็คือยิงธนูเนี่ย มันจะเจ็บหนักนะ เนี่ย มังกรด้วยนะครับมังกรแพ้ธนู โอเคงั้นเดี๋ยวไป เรามาที่เดิมนะครับเพราะว่าไอตัวนี้มันแพ้ธนูนะ ต้องลองดูนะครับไอกระดูกเนี่ย ดูแพ้ธนูเหรอ แต่ลองดูนี้เขาบอกว่า เราสามารถที่จะยิงได้เลยเนี่ย จึ๊กได้ไหม ไม่จึ๊กให้อ่ะ มัน ก็ต้องยิงแบบนี้เหมือนเดิมเหรอ ยิงยากกว่าเดิมเนี่ยผมว่า ยิงยังไงวะเนี่ย นี่ลูกธนูออกไปแล้วนะครับแต่ว่ายิงไม่โดนนะ เนี่ยดูดิต้องยิงสูงกว่านั้นเหรอ72 damage ถ้าผมเดินไปยิงใกล้กว่านั้น ถ้าเดินไปยิงใกล้กว่านั้น72 damage เท่ากัน อ้าวชิบหายแล้ว นี่เนี่ย นี่เนี่ย สมมุติว่าเรายิงไกลย้อย ก็72 damage เท่ากันเนี่ย ไหนเขาบอกว่า ยิงไกลแล้วมันจะเบาลงไง หรือว่าแค่เขาเอาออก ก่อนหน้านี้มันเคยเบาลงเหรอครับถ้ายิงไกลอ่ะ 72 damage เท่ากันนะ แล้วระบบการยิงมันดีขึ้นนะครับมันจะ ไม่ล็อกหน้าจอให้เราแล้วนะครับ แต่เราต้องแบบ กะความย้อยเอาเองนะ เนี่ยเราจะกะความย้อย โอ้โหย้อยเกินอ่ะไง เฮ้ยติด แล้วคืนได้ปะเนี่ย โอ้โหยิงยากกว่าเดิมดิถ้างั้น อันนี้โดนไหมไม่โดนโหต้องยิงย้อยกว่านั้น โอ้ย้อยกว่านั้นอีก โอ้โห อะไรวะเนี่ย <laughs> ยิงโคตรยาก โอเคต้องยิงระยะที่มันใกล้นะครับ ไกลไปไม่ได้นะมันแบบยิงยาก โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตในวันนี้นะครับก็เกี่ยวกับระบบ การใช้อาวุธนะครับที่แปลกใหม่นะครับมากขึ้นนั่นเองนะที่น่าสนใจก็คือไอ้เจ้าสิ่งนี้ครับ <laughs> เจ้าสิ่งนี้มันโหดมากเอาลองดูกับตัวที่มันไม่ได้แพ้อะไรเกี่ยวกับไอ้เจ้าสิ่งนี้32อ่ะ32อ่ะผู้ชม เฮ้ย32อ่ะครับคุณผู้ชม เฮ้ยมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่ามันแพ้วะดูดิ ไม่แพ้ด้วยนะทำไมตัวที่แพ้ก็โดน32ตัวที่ไม่แพ้ก็โดน32อ่ะผมไม่เข้าใจ <laughs> ผมไม่เข้าใจเขาอาจจะปรับในภายภาคหลังก็ได้นะครับวันนี้อาจจะยังบั๊กอยู่นะ โอ้โหโคตรโกงเลยอ่ะดูดิอ๋อถ้าเกิดว่าเราตีไม่โดนให้กดใหม่นะครับถ้าเรากดค้างไว้แล้วมันตีไม่โดนอ่ะให้เราต้องกดใหม่นะครับ เนี่ยมันจะตีโดนโอ้โหแต่แบบแรงมากอ่ะว่ามันแรงเกินไปอ่ะเนี่ย แรงจนน่าจะแพงกว่าไอ้ คาถาที่ผมมีด้วยซ้ำนะครับไอ้คาถาเนี่ย น่าจะแพงกว่านี้ด้วยซ้ำอ่ะตอนเนี้ย <laughs> คือมันแรงมากอ่ะดูดิโอ้โห แล้วมันหายากด้วยนะครับมันไม่ได้หาง่ายๆนะ ต้องรีบไปเหมาซื้อมาว่ะผมว่านะโอเคครับแล้วก็ตอนนี้ราคามันฝรั่งเพิ่มขึ้นนะครับจาก 11 เป็น 17 นะครับราคาหัวไชเท้าลดลงนะครับจาก 64 เป็น 59 นะครับแล้วก็มีข่าวดีครับอัปเดตหน้าราคาแตงโมขึ้นนะผมก็จบไปนะครับสำหรับอัปเดตในวันนี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามอันเอาไว้ด้วยนะครับผมอาจจะพูดผิดพูดถูกบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะ6 โมงเช้าแล้วนะครับที่มาอัดนะครับพอดีเล่นเกมเพลินไปหน่อยนะครับอ่ะยังไงเดี๋ยวเจอกันตอน 5 โมงเย็นวันนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ ว่างๆนะครับไม่ได้ทำอะไรก็มาดูเล่นเกมแล้วกันนะครับผมส่วนใครที่มีอะไรจะทำหรือว่าเล่นเกมอื่นอะไรพวกนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับยังไงก็เรายังเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมนะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับช่อง Limp CK ของเรานะครับเดี๋ยวเจอกันใน part หน้าสำหรับ part นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆฉี่ซะเลยโอ้โหทีเดียวตาย